มื้อเย็นเบาๆที่เซนบุฟเฟ่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเซนนะสาขาแฟชั่นไอแลนด์
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองบุฟเฟ่ในราคา 799 บวกกัน เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ
โอเค ทำไมมัน
อันนี้เป็นเมนูอาหารหน้าร้านแล้วก็มี 1199 บวก 799 บวก อาหารก็จะต่างกันไป เดี๋ยวไปดูนะว่าในราคา 799 บวกมีอะไรบ้าง ไปดูครับไปครับ อันนี้เป็นเมนู 1199 บวกนะฮะเป็นเมนู ก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้ถ้าเป็น 799 คือที่เรามากินนะ 799 อันนี้ 799 นะ นี่เป็นเมนูรายการอาหารใน 799 นะ อันนี้เป็น 59 ก็จะเป็น 599 บวกนะคือเมนู 599 นี่คนที่เน้นซูชินี่ ก็ 599 นี่ก็ไปได้นะครับ ส่วน 799 ก็จะเพิ่มมา เมนู 799 คนที่ใช้เมนู 799 บวกเนี่ยก็จะมาสั่งเมนู 599 ได้หมดนะฮะ วิธีการสั่งอาหารกันนะครับ เมื่อเรายิง สแกน QR code เสร็จมาแล้วเนี่ยเราก็กดเข้ามานี่ก็ หาอาหารนะครับสั่งอาหาร ใช่ไหมแล้วก็เลือกที่ต้องการนะอันนี้เป็นแยกเป็นหมวดหมู่แล้วนะอันนี้นะ เป็นหมวดหมู่ซูชินะ เราลองเดี๋ยวผมลองสาธิตสั่งให้ดูอย่างนะ กิมจิก็นะ แล้วก็กดเพิ่มอาหารนะกดปุ่มเพิ่มอาหารนะ ประมาณนี้ส่งรายการอาหารครับ ปุ๊บแปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่เป็นการจบขั้นตอนการสั่งอาหารแล้วนะครับก็เป็น ออเดิร์ฟจากทางร้านที่เขาเสิร์ฟให้นะ อันนี้เขาบอกว่า กินไม่หมดไม่เป็นไรไม่ได้ปรับเพราะว่าเป็นออเดิร์ฟ อันนี้ก็อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู เดี๋ยวเรามาลองกุ้งเทมปุระกันบ้างนะ นี่กุ้งเทมปุระนะ กิน แบบ แป้งไม่หนามากนะ
เออ
กำลังดีเลยรสชาติอร่อยด้วยน้ำจิ้มก็อร่อย นี่มาลองชิม
อืม
แซลมอนนึ่งซีอิ๊วบ้างนะ
อ๋อ
ใช้ได้นะ ปลาไม่คาว
เนื้อเป็นยังไงบ้าง
นุ่ม ซีอิ๊วหวานกำลังดีเลย
อืม
อันนี้เป็นแซลมอนย่างเกลือนะ มาลองชิมดูนะ รสชาติจะเป็นยังไง
จะมีเค้กแซลมอน birthday ให้เป็นก้อนเล็ก
อะไรลงกุ้งเทมปุระสักอย่างนะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะ อันนี้อร่อยนะ อร่อย นี่มาดูปลาหมึกบ้างนะ เดี๋ยวมาลองปลาหมึกบ้างนะ แซลมอน อันนี้ปลาได้นะก็ละลายน้ำแข็งมากำลังดี อันนี้ก็เป็นเซตมานะ แซลมอนนะแต่ว่ากินไปบ้างแล้วมันเลยเหลือน้อยนะนี่โลหนังปลาแซลมอนกรอบ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด
อืม
ลองชิมไหม
นี่ไงหนังปลาแซลมอนกรอบอ่ะ อืม ฟินเวอร์จริงมากเนี่ย
กรอบจริง
อันนี้มัน
อร่อยเลย
แคลิฟอร์เนียเพราะว่าอะไรมันผสมไข่หวานแล้วก็อะโวคาโด
เลยนะลูก เลยนะแคลิฟอร์เนีย
ใช่ แคลิฟอร์เนีย มากิ อืม
ได้อยู่ อร่อยอยู่ สั่งกิมจิมาเพิ่มอีกกล่อง อร่อยมากครับกิมจิ
นี่กุนกันทาโกวากิ
ลองดูกัน
โอ้โหเอาคำแบบนี้เหรอ
เต็มกันไปเลย
อืม อืม
หนังปลาแซลมอนเหรอ
ใช่
ลองชิมนี่ครับ
อ๋อ ผู้รีวิวจะชิมโอ้ดูดิเน้นๆมาก อ
โอ้โหเสียงกรือบเลยนะ
ม เสียงชัดเจน แต่ว่าไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุกินนะ
<laughs> ฝันไม่ดีหรือไง
ใช่ ไม่แนะนำผู้สูงอายุ เนี่ย มันอร่อยมากกัดเบาๆนะ
มาลองเลย
เบาๆผู้สูงอายุกินดิ
ปลาแซลมอน
เคี้ยวได้ไหม
พอได้ ผู้สูงอายุไม่แนะนำ สำหรับวัยรุ่น อันนี้เป็นสลัดปูอัดนะฮะ มาลองดู ที่นี่เขา อันนี้เหมือนน้ำสลัดเขาค่อนข้างอร่อยนะ
อืม
อร่อย อร่อยนะ อันนี้ซุปมิโซะนะผมลองชิมรสชาติซุปมิโซะที่นี่กัน ก็ได้อยู่นะ ไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มมาก
ดู ควันออกมากควันออกเลย
กำลังกินเลยนะ โอ้โหร้อนๆเลยเสิร์ฟร้อนๆเลยนะ อร่อยรสชาติได้อยู่นะ เมนูสลัดกุ้งคัตสึนะ เดี๋ยวมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไป ลองกัน อันนี้เกี๊ยวซ่านะ ดูแล้วเขานาบกระทะมาข้างเดียวนะ ลองชิมดู ร้อนมาเนี่ย
ร้อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ร้อนเลยยุ่งเลย
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน กินได้ โอ้
นี่ไงแซลมอนทอด
กินได้นะ
มา
โอเครสชาติอร่อยดี อันนี้เป็นปลาแซลมอนทอดนะน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะเผ็ดไหม ผมว่า เผ็ดมากก็ไม่ค่อยได้อยู่ เอาไหม
เออ เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ดเนื้อปลา
คนแก่กินได้ไหม
เนื้อปลาอร่อยมากนะโอ้เมนูนี้ใช้ได้เลยอร่อยฮะ อันนี้เป็น
อืม
วานิลาถั่วแดงนะ ใช่ไหมวานิลาถั่วแดง ลองชิมกันครับ
เมนูของหวาน เมนูของหวานมันมี วานิลากับชาเขียวเท่านั้น อืม
นี่ถั่วแดง โอ้ ถั่วแดงใช้ได้เลย
เหรอ
น้ำแข็งใสถั่วแดง บุฟเฟ่ต์นี้ก็รวมเครื่องดื่มแล้วนะครับ
ใช่
นี่ก็ refill นะ
เติมได้ไม่อั้น
เติมไม่อั้นเปลี่ยนน้ำได้ตลอดเวลา
เปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อิ่มมากเลย
ใช่แล้วก็แบบอาหารแบบเสิร์ฟเร็วมากไม่ต้องรอเลย
ใช่ครับ
สั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็อร่อยทุกอย่างนะ
ใช่เพียงแต่ว่าอย่ากินให้มันเหลือ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้แบบอะไรซีเรียสอะไรขนาดนั้นเขาก็แบบเออ ก็อะไรนะเอารุ่มรวยได้อยู่เออ
โอเคครับขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่
<laughs> คน
EP หน้าสวัสดีครับ